สวัสดีค่ะพี่น้องขา ยายจ๋าจะมาทอดไข่เจียวใบพริกนะคะ นี่ อันนี้เป็นพริกชี้ฟ้า พริกเล็ก พริกบ้านเรานะคะ เพราะว่าใบพริกหยวกเราจะทำทอดไข่เจียวไม่ได้เนาะ มันแข็งได้แต่ว่าไม่อร่อยนะคะ แต่ถ้าเป็นเม็ดพริก ใบพริกเล็ก มีจ๋าทั้งยอดเลยทั้งดอกเลยนะคะ จะทำน้ำพริกกะปิแทนน้ำพริกชะอมจ้า มาดูกัน ดูนะคะ เหลืองแล้วเหลืองแล้ว กรอบนอกนุ่มใน ถือว่ายายจ๋าใส่พริกเยอะมากกว่าไข่เนาะ อุ้ย นี่หนาด้วย หนาไปนิดนึง นี่ใบพริกนะคะ ชุบไข่ทอดกินกับน้ำพริกกะปิจ้า ลองกันนะคะ อร่อยอร่อย